เริ่มอีกแล้วจ้าทริปนี้ไปไหนคะ
การครับ
โอ้นึกว่าจำไม่ได้ <laughs> เริ่มแล้วจ้าเริ่มแล้วจ้าไปกาญจนบุรีจ้า
เริ่มต้นทริปนะคะ พวกเรามาแวะกันที่ร้านเล้าฮงเชียงครับทุกคนเป็นร้านข้าวมันไก่หมูแดงหมูกรอบ จะบอกว่าฟินอร่อยมาก
โอ้ นี่นะคะหมูกรอบจานใหญ่ ไก่ต้มจานใหญ่ หมูแดงจานใหญ่นี่ข้าวมัน โอ้อลังการงาน น้ำลายไหลพรกๆนะครับทุกท่าน โอ้มาเพิ่มรอบสองนะครับเพิ่มรอบสองนะครับผม อร่อยมากทุกคนหมูกรอบนะครับมันกรอบมากแล้วก็จิ้มกับซีฟู้ดอร่อยมากข้าวมันไก่เป็นแบบฮ่องกงนะคะทุกคนมันจะมีน้ำ ซอสแบบนี้ทุกคนแล้วก็ไก่นุ่มมากคุณดูหนังเงาเงา แม่งงคุยกับใคร
เรามาแวะกันที่พักกรเบเกอรี่จ้ะทุกคนร้านนี้นะจะบอกว่าเขาเด็ดเขาดังเรื่องเค้ก ลอดช่องนะจ๊ะทุกคนเราเนี่ยเลยซื้อเค้กหน้าลอดช่องมา แล้วก็มีเค้กหน้าทุเรียนเค้กหน้าแมคคาเดเมียนะทุกคนเราจะบอกว่าเราประทับใจเค้กลอดช่องมากมันไม่หวานมาก ส่วนเค้กทุเรียนนะแม่เราประทับใจมาก
รีวิวนี่เลยค่ะ เต้าหู้นะคะ หลังองค์พระปฐมนะคะ ว้าวเอาแบบนี้นะคะ ชิ้นใหญ่มากโอ้โห นี่นะคะทอดกรอบๆหน้าร้านเลย กรอบนอกนุ่มในนะคะ
ไปมือกัน
ไม่ต้องไม่ขอแล้วจ้า
เอาเลอะเบาะอีก
แล้วก็รีวิวขนมไข่กิจเจริญค่ะ นี่เลยมี ตามนี้มีเนยมีลูกเกดมีสับปะรด นี่นะครับผมตามนี้เลย วันนี้เราสั่งเป็นไซส์ใหญ่เดี๋ยวไปชิมกันนะฮะ
แม่ใส่อะไรอีกแม่ ถามแม่เรา
วัดลานมันนี่ก็ดังนะป๋า
ไม่รู้จะขายให้ใคร มาจากนี่มาจาก
เขานอนแล้ว
ด่านกบีสาม
ถึงแล้วครับที่พักของเรานะครับ อนันตา กาญจนบุรี ว้าว เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันนะว่าเราจะได้พักหลังไหน โอ้โห แดดแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ว่าทำไมอยู่เมืองนอกแล้วไม่ขาวนะครับผมพอกลับมาเที่ยวไทยทีไรก็คือจะมาเที่ยวแต่แบบนี้แหละจ้า ไปไปไปฟินฟินฟิน
นู่นพ่อหนูไง
นี่
มารถเข็นนู่น
นี่ VIP คนนี้
นู่นถ้ามารถเข็น
VIP คนนี้ นี่ครับ VIP VIP โอ้พิเศษเลย <laughs> พิเศษเลย VIP เลย
ดูนะฮะโอ้โหบรรยากาศ แต่ว่าแดดแรงมาก ทริปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเจตั้มกับเฮีย <laughs> เจปูกับเฮียตั้มนะคะ ที่เป็นสปอนเซอร์ของคลิปนี้ค่ะ ในค่าที่พักนะคะ นี่ครับผมถึงที่พักของเราแล้ว นี่อันนี้นะครับ เป็น นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย นอนได้ห้องหนึ่ง4ท่านนะคะของเราจองมาเป็น2ห้อง อันนี้เป็นวิวด้านหลังทุกคน โอ้โห ไปดูกันดีกว่า ว้าว รับลมตอนเช้าๆนะ ดูดิทุกคนนี่ ของเราเลือกมาตรงมุมสงบนะครับ ตรงนี้จะไม่มีเครื่องเล่นตรงหน้าบ้านของเรา แต่ว่าจะได้บรรยากาศได้วิว แล้วก็ได้ความเงียบสงบ นี่เทมา นี่พี่ป้อมนะฮะ นี่สงสัยเราจะได้ห้องนี้กันพี่ป้อม นี่มาแล้วฮะ โอ้โห เรามาดูอีกห้องดีฝ่า ดาดา ตาเอ๋
เฮ้ย มาได้ไงอ่ะ มาได้ไงอ่ะ
และนี่ก็เป็นห้องน้ำจ้า มีเครื่องทำน้ำร้อนนะจ๊ะ ธรรมดาเลย แล้วก็มีชักโครก ทีนี้ แล้วนี่เรามาถึงนะครับ เราก็จะได้เป็นบุฟเฟ่ต์มื้อกลางวันเลยนะครับ วันนี้เราได้รับการเสิร์ฟนะครับ เป็นข้าว มีผัดกระเพรา มีผัดผักนะครับ แล้วก็โซนนั้นจะเป็นขนมจีน มีน้ำยา แล้วก็มีแกงแดงนะครับผม แล้วก็มีมุมก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีมุมไข่ดาวไข่เจียวนะครับ ไม่อั้นนะครับผม โอ้โห นี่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  ใช้ได้ครับรสชาติผ่าน นี่นะครับ มุมขนมจีน อันนี้เป็นน้ำยาป่านะครับผมใส่ลูกชิ้น แล้วก็ มีนี่แกงแดงอย่างที่เราบอกไปนะครับ ผักเติมไม่อั้น แต่ว่าเราได้เป็นกระเพราไข่ดาวจ้า ฝรั่งสุดๆ อยากกินกระเพราไข่ดาวจ้ะ
นี่นะครับที่พักของเรามีเครื่องเล่นเกี่ยวกับน้ำตรงนี้เยอะมากทุกคนยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะครับบริเวณตรงนี้เป็นบริเวณที่ทานอาหารเราชอบตรงนี้มากเลยนี่ตรงนี้เป็นบริเวณที่นั่งทานนะครับสามารถห้อยขาลงไปข้างล่างได้ นี่ทุกคนแล้วก็จะมีปลาอยู่ข้างล่างแบบนี้เลยเป็นโต๊ะทานอาหารนะครับผมนี่ น้องปลาคาร์ฟเต็มเลย แต่ว่าเรานั่งกันข้างบนนะครับเพราะว่าผู้ใหญ่นั่งห้อยไม่ไหวจ้านั่งพื้นไม่ไหว
ที่
There you go. He's up. He's up. นี่นะครับโซนเด็กเล็กเด็กน้อยมาเล่นได้หมดเลยแล้วอันนี้เป็นโซนผู้ใหญ่นะครับผม เหมือนอยู่สวนสยามไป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  ขึ้นดิขึ้นดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเก่งนี่มา ไปต่ออีกนิดนึงไปต่ออีกนิดนึง หนึ่ง สองสาม เฮ้ยเก่ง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 อึบเย้ นี่ค่ะดาราเรานะคะหน้ากล้อง นี่เลย กับข้าวเย็นนะคะนี่ค่ะน้ำพริกอ่องน้ำพริกปลาทูผักต่างๆทุกคนเขามีของเยอะมากนะแต่ว่าตอนนี้มันจะหมดแล้วเพราะว่าเราอะมาช้านะคะ แล้วก็นี่มีของกินเล่น มีข้าวเกรียบมีขนม และแน่นอนนะจ๊ะมีข้าวกะหล่ำปีน้ำปลาแล้วก็ผัดพริก และผัดเผ็ดหมูป่าอันนี้ก็พ่อเราบอกว่าอร่อยมาก ข้าวเกรียบปากหม้อจ้า อันนี้อร่อยสุดๆไส้เขาให้เยอะมากค่ะถูกใจมากๆเราก็มีโซนสลัดนะครับ นี่ สลัดแล้วก็ต่อด้วยของหวาน นี่มีเค้ก เค้กหนึ่งชิ้น เราก็มี
ซี่โครงหมูค่ะ
ซี่โครงหมูค่ะสุดแสนอร่อย ซี่โครงหมู ขอบคุณค่ะ ยังมีต้มยำปลาคังนะครับอันนี้พี่ชายเราก็บอกว่าอร่อย มียำรวมมิตร รสชาติจัดจ้านจ้าใช้ได้ แล้วก็มีสปาเกตตี้สองสหายอันนี้อร่อยนะจ๊ะรสชาติดีมาก อาหารมื้อเย็นนะครับเยอะมากๆนะครับนี่สปาเกตตี้สองสัญชาติน้ำพริกนะครับมีผักหลากหลายแล้วก็มีน้ำพริกกะปิด้วยนะครับมีนี่แกง หอยทอดยำ ขนมนะครับผมมีซี่โครงด้วยนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะจ๊ะ
เอาอะไรเพิ่มบอก ไม่ใส่ใช่ไหม
แนะนำไอติมนะคะไอติมอร่อยมาก อันนี้ไอติมอร่อยมากๆสวัสดีตอนเช้าครับทุกคนเมื่อวานเล่นกิจกรรมทางน้ำเหนื่อยแล้วก็กินบุฟเฟ่ตอนเย็นอิ่ม กลางคืนหลับสบายมากนี่ เช้านี้ก็มาต้อนรับบรรยากาศดีๆนะครับผม นี่มีแทมบารินด้วยโดดดึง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 นะครับ โอเคโห วิวยามเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว <laughs> ค่อนข้างสวยงามไปกินข้าวเช้ากันดีกว่า นี่นะคะมีข้าวต้ม มีโจ๊กหมู ก็จะเป็นไส้กรอกนะครับแล้วก็มีไข่ดาวร้อนๆ ขนมครกอร่อยมาก ลองรับหนึ่งที่ขอบคุณค่ะ
มีโจ๊กนะคะ มีไข่กระทะ ไส้กรอกขนมครก อันนี้อะไรเอ่ย ต้มเลือดหมู ปลาท่องโกขนมปัง น้ำส้ม นี่คุณแม่กินข้าวผัดไข่ดาว มีมัสมั่นแต่ว่าพ่อกินกับสปาเกตตี้นะฮะ
เบาเบาเบา เท่เลย เชื่อไหมถามว่าครั้งหน้าอยากมาที่ไหน Ananta Ananta หนึ่งชอบอะไร
ก็ชอบอะไรชอบไอติม
ไอติมเหรอ
ทำไมติม
เต็มหมดแหละ
แม่ไอติมพ่ออะ
เต็ม ไม่ติมอะ
เอาละ
พ่อไม่ได้กินเมื่อคืน
ไม่ได้กิน
อะไรวะกูกินอะไรมาบ้างวะ
กินอะไรแบบ
ผัดเผ็ดต้มยำปลาคัง
ต้มส้มปลาคัง ต้มจืดมะระ
ต้มหมืดมะระสปาเกตตี้
เฮ้ยมาละมาละเว้ยมาละเว้ย
มะระ
อ๋อมะระเด็ดเลยเหรอ
อืม
เฮ้ยแต่หมูเขานุ่มนะ
ตรงนี้หวาดเสียวไหมพ่อ
นะ
ไม่ใช่ตรงนี้นี่นะ
อ๋อสุกี้
ที่ไม่มีสักทริปเลย
เรื่องแวะไว้ใจพวกเราจ้าเรามาแวะกันอีกแล้วที่ร้านขนมไข่หงหน้าวัดทุ่งลาดย่านะทุกคนมันไม่เหมือนใครนะเขาจะทำเป็นลูกเล็กๆพอดีคำมี2แบบจ้ะแบบไส้หวานแล้วก็ไส้เค็มนะทุกคนก็คือมันจะแตกต่างกับที่อื่นแล้วก็รสชาติเนี่ยเขาดีกินคำนึงเนี่ยทั้งกรอบนอกนุ่มในเพลินไส้อร่อยหอมหวานมันครบรสเลยจ้า ร้านต่อมาคือร้านของฝากจ้าแก้วบูทีเราจะบอกว่าเราติดใจขนมชั้นนะร้านนี้ในบรรดาทั้งหมดเนี่ยเราชอบขนมชั้นที่สุดเลยจ้า แวะสุดท้ายก่อนกลับบ้านเรามาที่ตลาดสดธนบุรีจ้าจะบอกว่าเขานำร้านที่เป็นร้านเด็ดร้านดังในประเทศไทยเนี่ยมารวมกันนะทุกคนของมันน่ากินทุกอย่างแล้วมันก็แบบจานใหญ่อะเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นเพราะมันจะอิ่มเนอะเราก็เลยเลือกกินเป็นสมศักดิ์ปูอบจะบอกว่ามันดีมากวุ้นเส้นหอมน้ำจิ้มแซ่บเนี่ยและอันนี้จ้าลูกชิ้นทอดเรากินไปทั้งหมด3ถ้วยจนแม่ค้ามองหน้าแล้วก็เซ็งซิมอีไม่พลาดจ้าซื้อกลับมาบ้านจ้าในที่สุดก็กลับมาถึงบ้านนะจ๊ะทุกคนแต่ว่าก็ยังเกิดเรื่องนะทุกคนเป็นเรื่องที่ครอบครัวเนี่ยเรารู้กันจ้าแต่ว่าไม่สามารถออกอากาศได้จ้า <laughs> ดูจากอาการของคุณแม่เอาละกันนะทุกคนทริปนี้นะจ๊ะอิ่มกายอิ่มใจอิ่มความสุขมากๆเลยจ้าเวลาผ่านไปนะจ๊ะสุขภาพร่างกายของเรามันก็เติบโตไปตามวัยนะทุกคนเราก็ไม่ขออะไรจ้ะขอให้เราได้เที่ยวกับครอบครัวแบบนี้มีความสุขแบบนี้ในปีต่อๆไปแล้วจ้ะทุกคนยังไงก็เจอกันใหม่ปีหน้านะจ๊ะครอบครัวสุดที่รัก